ผมอยากจะเตือนคุณพิธาไว้ก่อนด้วยนะ
ยังไงฮะ
ว่าจะต้องเชิญบรรดาผู้นำของทั้ง6พรรคเนี่ยมานั่งแถลงข่าวร่วม
เพราะ
มาลงสัตยาบันกัน ว่าจะไม่ทิ้งกัน นะครับจะไม่ทรยศหักหลังซึ่งกันและกัน
คือต้องให้เป็นประจักษ์พยานคือต่อหน้าสื่อแถลงออกมา6พรรคเซ็นสัญญาเลย
ถูกต้อง
หมายความว่า
ที่คุณพิธาเขาบอกว่า
คุณจตุพรคิดว่าจะมีการทรยศหักหลังกันอย่างนั้นเหรอ
โอ้ เนี่ยผมกำลังจะถามต่อว่าถ้าไม่ทำอย่างนี้หมายความว่าอะไรอาจจะมีการแบบว่าสุดท้ายแบบ
ก็นี่ไง
หนูไม่รู้อย่างนี้เหรอฮะ
ก็คุณปริญญาบอกเองไม่ใช่
ไอ้บอก
ว่าถ้ากรณีพรรคที่หนึ่งเนี่ยไม่สามารถจะตั้งรัฐบาลได้ พรรคที่สองเนี่ยภายใต้นี้เนี่ยจะจัดตั้งรัฐบาลยังไง เพราะฉะนั้นต้องแหวกข้ามไหม
อ๋อโอเค
แหวกข้ามไปยังซีกของเจ้าของสวไง เพราะฉะนั้นสวเนี่ยเขามาจากคณะยึดอำนาจนะ ดังนั้นเนี่ยนะครับ เป็นการปฏิบัติการที่ใครว่าจะต้องตัดเส้นประสาทส่วนอายออกนะ